โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนักเอกกับผมเอง Sharky นะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมาสอนหาดาบใหม่นะครับ นี่เล่มนี้เลย คลิปนี้อาจจะสอนทำช้าหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะครับ ดาบนี้เนี่ย drop จากดันโลกสามนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ อยู่ทางนี้เลย นี่ผมขับมาจากเกาะแรกนะ หันมาทางซ้ายจะเจอเกาะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ dungeon จะอยู่ตรงนี้ ก่อนอื่นเลยผมฝากคนดูเนี่ย กดไลค์ให้คนละไลค์ได้ไหมครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยร้านผมมีบริการขายไอเทมในเกม King Legacy นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นดาบของแต่งวัตถุดิบหินเวทมนต์ผลปีศาจรับทำของ วี สอง เร็วๆนี้จะมีรับทำ วี สาม กับหมัดใหม่นะครับ ถ้าหากใครสนใจก็ทักหาแอดมินเพจได้เลยนะครับสำหรับการหากรงเล็บใหม่เนี่ยก็จะ drop ใน dungeon ในชั้นที่สี่นะครับ บอสจะสุ่มเกิดในชั้นที่สี่ บางตาเราจะไม่เจอนะครับ ถ้าเราดวงดีเนี่ยเราจะเจอบอสนะ โอกาส drop อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามี game pass drop คูณสองจะ drop ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยากให้ drop มากขึ้นกว่านี้ เราสุ่มหา passive ที่เป็นอันนี้นะครับ โอกาส drop มากขึ้นนะ เนี่ย สุ่มให้เป็นระดับ V เลยนะครับ เราจะมีโอกาสมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นระดับ V ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะโซโล่ดันให้ดูนะครับ สำหรับสายโซโล่ดัน อ่า ถ้าใครอยากเล่นแบบง่ายๆเลยนะ ผลพระครับ ผลพระตื่นเท่านั้นแบกได้ทุกดันเลยนะในอัปเดตนี้ กินเข้าไปครับ แล้วก็แปลงร่าง นี่ เนี่ยพระตื่นต่อยแบบต่อยแรงมากแล้วก็ต่อยรัวด้วยนะครับ ยืนตีอย่างนี้ พอเราเก็บเกรดเต็มแล้วเนี่ย จะมี passive ขึ้นมานะ อ่า ความสามารถของผลพระปรากฏ สามสิบ วินาที ลูกแก้ว ลูกแก้วเนี่ย ลูกแก้วที่หมุนรอบตัวเราเนี่ย จะช่วยลด damage ทุกอย่างลง ห้า เท่านะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ประมาณว่าถึกขึ้น ห้า เท่าแล้วแหละ ตามที่ผมเข้าใจอะนะ นี่ใครใช้ผลพระก็ยืนตีอย่างนี้เลย มอนตีเราแทบจะไม่เข้านะบอกเลย เพราะว่าเราถึก ห้า เท่าอยู่ แล้วแบบเก็บเกรดง่ายมากนะครับ พอเก็บเกรดเต็มปุ๊บ เราจะถึกขึ้น ห้า เท่า โอเคครับ ไป เราถึงชั้นที่สี่แล้วนะ เรามาดูกันว่าบอสจะเกิดให้เราหรือเปล่านะ บอสที่ drop กรงเล็บอะ โอเค ตานี้ไม่เกิดนะครับ ดวงไม่ดี ถ้าไม่เกิดอย่างนี้ผมออกได้เลยนะ เราสามารถ reset ตัวออกได้เลย หรือใครจะลงจนจบก็ได้ ถ้าอยากได้เพชร อยากได้สมุด อยากได้เงินอะ เจอไหมรอบนี้ขอให้เจอ โอ้ยไม่เจออีกแล้ว สองตาแล้วดวงไม่ดีเลย โอเคครับชั้นที่สี่รอบที่สามจะเจอหรือเปล่า โอ้ยทำไมมันไม่เจอเนาะ ชั้นที่สี่รอบที่สี่เราจะเจอหรือเปล่า โอ้ย เจอแล้วเว้ย โอ้โหสี่ตาก่อนจะเจอนะฮะ นี่เป็นบอสตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆ นี่มันจะมีกรงเล็บอย่างนี้ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ ไม่ drop นะ โอเคเดี๋ยวผมขอรีวิวใหม่แล้วกัน เมื่อกี้เหมือนว่า damage มันจะเบาเกินไป skill Z สองหมื่นเก้า มัน nerf หรือเปล่าว่าทำไมผมได้มาแรกๆ damage สามหมื่นเจ็ดเลยนะ อ่า เหมือนว่าจะถูก nerf ไปนะครับ damage เหลือสองหมื่นเก้า skill X เหลือหมื่นสี่ ตอนผมลองครั้งแรก skill X damage หมื่นเจ็ดนะ เหมือนจะถูก nerf ไปจริงๆนะครับ ถูก nerf ลงมานิดนึง แต่ก็ยังดีอยู่นะ ดาบนี้ควรใส่กับหินอะไรดี ผมแนะนำเป็น หินสายฟ้าแล้วกันนะครับ หินสายฟ้าเลย นี่ ใช้ของ craft ตามนี้ หินสายฟ้าก็เพราะว่าดาบนี้มันตีหลายฮิต มันจะได้ติดสายฟ้ารัวๆนะครับ ถ้าเป็นหินอื่นมันไม่ stack มันไม่ stack ความสามารถของหินอะแต่หินสายฟ้ามันแบบติดได้รัวๆ เดี๋ยวผมก็จะ ตีบวกให้ดูด้วยแล้วกันนะ ว่า ถ้าอัพถึงขั้นสามเนี่ย damage จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ ก็ดูเอานะครับว่าใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง <laughs> ผมลืมพูด โอเค ผมตีบวกครบละ ผมใส่หิน สายฟ้า เรียบร้อย นี่ หินสายฟ้า อัพดาบระดับสามบวก damage มาสิบสองเดี๋ยวไปลองใหม่นะครับ skill Z อ่า สามหมื่นห้าเลยนะครับ รอบนี้ พออัพมาแล้ว อู้ รอบนี้สี่หมื่นเลยครับ แรงมาก และ cooldown ของดาบนี้เนี่ย ค่อนข้างเร็วนะ ทุกคนเห็นไหมว่า passive สายฟ้าเมื่อกี้มันจะติดรัวๆเลยนะ เราดูแบบสายฟ้าผ่าบนหัว เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันแบบ ติดรัวมาก สำหรับหินสายฟ้านะครับ เลยแนะนำ แต่มาลอง skill X กันบ้างนะครับ ว่า damage จาก หมื่นสี่พัน จะกลายเป็นเท่าไหร่ อ่ะ หมื่นแปดพัน นะ cooldown skill X ค่อนข้างนานนะครับ อ่ะมา skill Z รอ อ่ะรอบนี้ สามหมื่นสามพัน passive สายฟ้าไม่ค่อยติด skill X ต่อ หมื่นห้าพัน นะ มันแล้วแต่ดวงด้วยว่าสายฟ้าจะติดบ่อยแค่ไหน อ่ะ รอบนี้ สามหมื่นแปดพัน อ่ะ หมื่นหกพัน เออ โอเคครับ สำหรับ ดาบเล่มนี้ ผมว่าดาบเล่มนี้เนี่ย ติด meta ในอัปเดตนี้อยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลย นะ ก็แนะนำให้หาไว้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ บ๊ายบายครับผม เร็วๆนี้อาจจะมี ร้านผมอาจจะมีรับหาดาบนี้นะ ก็ฝากกดติดตามเพจไว้ด้วย ขอบคุณครับ